นี่ค่ะ ไหนคะ เมี่ยงหมูค่ะ เราค่อยมาดูวิธีทำกันนะคะ ว่า จะทำยังไงบ้างนะคะ หมูที่ใช้นะคะปกติแล้วเขาก็จะใช้หมู3ชั้น แต่ว่าเราค้นพบเลยว่าอีกอันที่ส่วนที่อร่อยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ สันคอที่เขาทำเป็นไปคอหมูย่างอะค่ะ ตัวนี้จะนิ่มแล้ว เมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่2กิโล เมื่อเราซื้อมาแล้ว เราก็มาล้างทำความสะอาดโดยจะใช้แป้งหรือเกลือนะคะ ล้างเพื่อไม่ให้มีความคาว ล้างจนหมดแล้ว เราก็เอามาหมัก หรือว่าเป็นการแช่นะคะ แช่ด้วยโซดานะคะ โซดาเพื่อที่ตัวนี้โซดาจะทำให้หมูนิ่มมากนะคะ หากจะให้ดีแช่อยู่ที่ชั่วโมง หรือ จะดีมากๆก็คือ ทิ้งแช่แล้วก็ ใส่ตู้เย็นทิ้งไว้เป็นคืนก็ได้นะคะ อันจะนิ่มมากเลยแต่ว่า สีของหมูก็จะคงที่นะคะ สีก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเป็นเทคนิคนะคะ ชั้นสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะค่อยจะเอาไปต้มนะคะ ซึ่งน้ำก็จะต้มให้เดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยลงนะคะ แล้วส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็คือ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ สำหรับเตรียมหมูก็ มีเท่านี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็ค่อยเป็นเกี่ยวกับน้ำจิ้ม เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไปนะคะ มาแล้วนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ น้ำจิ้มนะคะ จะทำให้เมี่ยงหมูเรานะคะ อร่อยแสนอร่อยนะคะ มีอะไรบ้าง ขาดไม่ได้นะคะ น้ำพริกก็คือมีพริกนะคะ พริกนี่จะเอาพริกผสมทั้งพริก ขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ สีแดง แล้วแต่ถ้าเราชอบแบบ สีเขียวก็ได้นะคะ แต่ฉันชอบพริกที่มันสุกนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ กระเทียม มะนาวนะคะ ถั่วตัดนะคะ อันนี้จะทำเองหรือว่า ทำคั่วถั่ว หรือว่าจะเอาที่มันสำเร็จอย่างนี้มาก็ได้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย ค่ะ น้ำซุปนะคะ ตัวนี้น้ำซุปนี่เอาเรานะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เราเอาน้ำที่เราต้ม หมูสามชั้นเรานะคะ มาทำเป็นน้ำซุปเลย มันก็จะได้กลิ่นหมูสดๆ แล้วก็เหมือนมันจะไป แมทกับ เวลาเราจิ้ม เวลาเราพันนะคะ พันกับเมี่ยง มันก็จะได้ทั้งน้ำจิ้มมีรสของหมูด้วยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาดียี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้ชอบใจมากนะคะ ซื้อมาแค่ ไม่กี่บาทนะคะ แต่มันทำได้ดีมากนะคะ เหมือนว่าแต่ก่อนอะใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าใช่ไหมคะ ยุ่งยาก ทำเสร็จก็ต้องไปล้างอะไรยุ่งยากแต่ตัวนี้ค่ะ สบายมากเลยนะคะ ใช้แรงมือแมนนวลนะคะ อันนี้ทุกอย่างนะคะ เราสังเกตเวลาดิฉันทำฉันจะล้างให้สะอาดก่อน เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยได้มากเรื่องของ ที่จะทำให้น้ำจิ้มเราไม่บูดนะคะ เทียมแล้วก็สามเกลอนะคะ นี่ค่ะ ชอบมากเลยเพราะว่ามันเหมือนเราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เวลาล้างก็ ใช่แต่วันนี้รู้สึกว่า ใส่แบบทำเยอะไหมคะ ใช้พลังมากหน่อย แล้วก็คงถ้าไม่ละเอียดแล้วก็ สามารถใส่ครกไปโขลกอีกทีนึงนะคะ ดูสิคะ ผลงานเป็นไงคะ ว้าวว้าวเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะเอาลงใส่ในครกนะคะ เพราะว่าจะต้องโขลกอีกกับ ถั่ว ทำเยอะหน่อย ให้สะใจไปเลยเพราะว่า วันนี้น่าจะไปเอาไปกินที่ ชายหาดบางแสนนะคะ นี่ค่ะอย่าลืมนะคะ เกลือ เคล็ดลับอาหารไทยนะคะ ต้องถึงเราจะใส่น้ำปลานะคะ เราก็ต้องใส่เกลือไปด้วยนะคะ คือถ้าทำพวกน้ำจิ้มนะคะ เราไม่ต้องไปทำแบบละเอียดนะคะ ไม่ต้องไปบดซะละเอียด โอ้โหกลิ่นพริกค่ะ หอมมากมาย นี่ก็เป็นถั่วตัดนะคะ เราก็ใส่ไปแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ก็ระวังถ้าถั่วตัดนี้จะมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราใส่ตัวนี้ไปเราก็พยายามอย่าเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ สังเกตนะคะ ถ้าอาหารไทยนะคะ เครื่องปรุงถ้าเราหัดทำเราก็ทำทีละน้อยไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับขนมนะคะ ที่ต้องมีสูตรช้อนโต๊ะช้อนชาอะไร เพราะว่าบางทีอย่าง น้ำมะนาวพริกอะไรบางอันก็จะเผ็ด มันก็ไม่เผ็ดมะนาวบางครั้งก็จะน้ำเยอะเปรี้ยวบ้างไม่เปรี้ยวบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้น้ำตาลอย่างดีนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่จะไม่หวาน แต่ว่าจะทำให้มีความแบบจะแบบกลมกล่อมหวานแบบกลมกล่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปอีก นะคะ ก็จะได้ยินเสียงผู้ช่วยเห่านะคะ ผู้ช่วยประจำบ้านเห่าบ้องบ้องแบ้งแบ้ง เป็นเรื่องธรรมชาติของบ้านหลังนี้นะคะ น้ำตาลทรายเข้าไป นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำซุป ต้มหมูนะคะ เพราะถ้าไม่ใส่มันก็จะแบบมันจะไม่มีน้ำนะคะ มันจะแบบ อันนี้น้ำมะนาวค่ะ ถ้าเป็น น้ำพวกนี้จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวมันจะได้มัน รสชาติมันของถั่วนะคะ ขอชิม นิด เดี๋ยวต้องเอามะนาวใส่หน่อยนึง มาดูเครื่องเคียงนะคะ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือขนมจีนนะคะ ตัวนี้ เยอะหน่อยนะคะ อันใหญ่หน่อยเพราะว่า ทาน 8 คนนะคะ หรือเราไม่ใช้ขนมจีน เราก็ สามารถดัดแปลงเอาเส้นหมี่นะคะ เอาไปลวก ก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะผักค่ะ เราอยู่ประเทศไทยเราถือว่าเรามีกำไรมากมายในเรื่องของผักนี่แบบทั้งผักหลากหลายทั้งเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ แล้วก็ราคาถูกแสนถูกนะคะ ตามฤดูกาลตอนนี้ก็จะมีทั้งสลัดนะคะ สลัดก็จะมีหลายชนิดสะระแหน่นะคะโหระพานะคะ ต้นหอมนะคะ หอม เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักชีฝรั่งค่ะนี่ค่ะอันนี้เตรียมไว้ เข่งหนึ่ง <laughs> เตรียมไว้กระติกหนึ่งนะคะตอนนี้จะเอาเดินทางไปนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งแช่หน่อยก็ลัมปี้นะคะนี่เต็มเลยข้างล่างนะคะ น้ำแข็งถังหนึ่งค่ะ